ทีมงานคอดฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับมาดูฉากจบเรื่องนี้กันครับเรื่องที่มีวัยรุ่นยังเด็กๆเพิ่งขึ้นเลยครับรุมกระทืบฟันและก็ยิงเด็กชายอายุ 13 ปีบนถนนข้ามทางรถไฟตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อช่วง 5 ทุ่มคืนวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมาครับน้องรุธที่ถูกยิงเจ็บหนักยังอยู่มอ.ถูกยิงเข้ากลางหลังนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในคืนนั้นนะครับ แต่ว่าล่าสุดเมื่อช่วง 10 โมงวันนี้ครับ "Sky" อายุ 16 ปีที่ถูกเพื่อนซัดว่าเป็นคนยิงได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนที่สภ.ทุ่งลุงแล้วนะครับมากับผู้ปกครองโดยญาติได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวผ่านทางชุดช้างศึก2เลตชด437แล้วก็ชุดสืบสวนภาค
เอาหลอดก็บอกกันไหมวะ
9 ครับเพราะว่าเชื่อใจและก็ไว้ใจชุดนี้ช่วยรับตัวและก็พาเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนเดี๋ยวไปดูภาพตอนเข้ามอบตัวกันหน่อยครับ
ทำไมถุงหัวถุงหางเราอะ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยว กลองมันถุงหัวถุงหางอยู่ เดี๋ยว พี่โอนั่ง พี่โอ ยับเข้ามาเลย
เสร็จนี้จะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็พาตัวไปที่ศาลนะ
จากการสอบสวนในเบื้องต้นเนี่ยก็รับสารภาพครับว่าเป็นคนยิงแต่ยังปฏิเสธที่จะให้การอะไรที่มากไปกว่านี้ในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับและถูกแจ้งดำเนินคดี6ข้อหา6ข้อหาครับเต็มๆทั้งร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นและข้อหาที่เกี่ยวกับอาวุธปืนหนักๆทั้งนั้นเลยครับจากนั้นก็พาตัว "Sky" ไปชี้จุดทิ้งปืนในคลองภูมินาถดำริหรือว่าคลองรอหนึ่งบริเวณประตูระบายน้ำบ้านนาควรตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่ดูภาพตอนนี้ครับ
ดูโรงงานในประเดี๋ยวดู
อันนั้นมันนู่น
ไอ้ติดประตูน้ำด้วยนะเปิดกลองหมู่กว้างงั้น
พี่ขอตั้งหน่อยค่ะ
เขาทะลุออกมาที่
เสร็จปุ๊บก็พาตัวกลับสภ.ทุ่งลุงและก็คุมตัวส่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสงขลาดำเนินการทางคดีกันต่อไปครับคดีนี้ก่อนหน้านี้มีเยาวชนที่ร่วมก่อเหตุเข้าพบตำรวจแล้ว2คนนะครับคือนายฟีโน่และก็นายต้าและให้การซัดทอดว่า "Sky เป็นคนยิง ที่ดูมาทั้งหมดดูไว้ครับนี่ไม่ใช่พระเอกนะครับถึงจะได้ออกทีวีออกสื่อออกข่าวนี่คือผู้ต้องหานี่คือเรื่องจริงชีวิตจริงชะตากรรมที่ต้องพบจริงๆนี่คือจุดจบจริงๆไม่สนุกเลยครับมีเราคนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนในคืนนั้นเลยสักคน